ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมา เดินเที่ยวแล้วบ้าน ดงบังนะครับบ้านดงบังนะครับบ้านดงบังอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลหนองขุนใหญ่นะครับเนาะ ผมอยากพามาเบิ่งร้านอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเนาะ อ่าเป็นร้านเป็นร้านฟิซซ่านะครับเด้อเป็นร้านฟิซซ่า ลูกหลานของพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานนี่แหละครับผมอยากมาแนะนำพี่น้องให้มาเบิ่งนะครับเนาะเปิดร้าน เปิดร้านใหม่นะครับ อันนี้ข่าวว่าเป็น เอ่อนี่ลูกค้ากำลังทยอยมานะครับแนะนำนะครับลูกหลานมาเบิ่งลูกหลานมีแนวความคิดจังไดนะครับ ว่าเปิดเป็นร้าน พิซซ่านะครับอยู่บ้านเฮาเนี่ยครับที่มีผู้มาอยู่ไม่กินบ่นะครับหรือผู้จังใดจะสนใจเกี่ยวกับอาหารการกินประเภทฟิซซ่านะครับว่าอันนี้ร้านมื้อนี้ร้านกำลังเปิดพอดี ผมมาเช้าในร้านกำลังเปิดลูกค้ากำลังทยอยมานะครับเนาะเขาไปเบิ่งร้านเพิ่นด้วยก่อนเด้อมาสำรวจเบิ่งด้วยก่อน
นายมานั่งบอขอขอเอ้ยสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับผม
จำได้บ่
เป็นไงยายเป็นไง ลูก
หลานเลี้ยงหลานบ่
เรียกหลาน
จ้ะ ใส่คุณนายเจ้าน่ะ
อ้าว ฮะ
ใส่คุณนายเจ้า
ผมมาผู้เดียว
มาผู้เดียวบ่อยู่จังไหนอยู่ดีสำบาย
อยู่ผู้เดียวอยู่สบาย
อยู่ผู้เดียวดิเอาเพิ่นไปใส่เพิ่น
มันก็อยู่หันละ
ดิอยู่บ้านละดิ
เออ เอาอยู่นี่บ่
จ้านี่เหรอเฮียนเฮา
โอ้ตี
จำได้ว่าละเอียดนอนไป
ก็จำได้ ยังสิจำไม่ได้เนาะ
จำได้บ่ว่ามันผู้ใด
อืม เออครับครับครับบ้านใกล้ๆบ้านติดกันกับร้านฟิซซ่าบนนี่ตัวนี้
จ้าก็บ้านเตอตูกับบ้านหลังเก่านี่ล่ะ
อ๋อเนาะ ครับครับครับเดี๋ยวจังเสียเขาไปเรียนน้ำ อยู่นี่บอกพักอยู่นี่บอกอยู่กับไผ
อยู่กับหลาน
เอา
กับหลาน
หลานลูกไผ
ลูกลูกชาย
ลูกชาย
ครับ
ไม่
ลูกไอ้ตูนแหละ
เดี๋ยว
นี่ตลาดครับ
อ๋อตลาดตลาด
ตาปูเสียแล้วที่พี่ผู้ใดตาเอ
อ๋อ้คิดว่ามีผู้มาอยู่น้ำอยู่
ยตะปูหาย ว้าตะปูหายแล้วครับ
แล้วผู้หาเราคิดว่ามีผู้มาอยู่น้ำอยู่ว่าสันว่า
ได้รถละ
อ๋อผู้ใดเราเอามาพอกันมาขมันมาร้านฟิซซ่าเดี๋ยวพอดีนะครับเด้อมานี่พอดีนะครับเนาะ ลูกค้ากำลังทยอยมานะครับร้านค้าเพิ่นอยู่นี่ด้วยนะครับเนาะ
ลอกอยู่ข้างก่อน
ครับนี่ครับ
เอาถึงขึ้นเลย
เรียกว่าแฮปปี้แลนด์ดงบังฟิซซ่าสเต็กนะครับเนาะตามนี้นะครับเด้อนี่นี่ครับ ตามนี้นะครับเอามาพอครับอัน เจ้าของบ้านเมื่อนั้นดูแลกับบ้านเพิ่นแนะนำก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามานะครับเนาะ มาตามนี้ครับผม อ่ามีอย่างแนวเป็นอย่างเด่นนะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พอดี
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับปู่ก่อนลูกสวัสดีคร
อ๋อนี่เจ้าของร้านเพิ่นพอดีนะคัรับเนาะ
บ สวัสดีครับ
เอาเสื้อยังก็เจ้าของร้านเพิ่นนี่
บุ้งค่ะ
บ่ครับบุ้งเนาะคุณบุ้งเอออ่าบ้านเฮาอยู่บ้านดงบังเนาะบ้านดงบังหมู่หยังบ้านมองนี่
จ้ะ หมู่สิบค่ะ
หมู่สิบตำบลหนองขุนใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ อ่านี่เป็นร้านฟิซซ่าตามผมว่านะครับเนาะ มีแนวคิดจังไดจังไดมาเปิดเป็นจังไดก็มาเปิดร้านนี่
อ่า
อยาก ให้ เด็กน้อยบ้านเฮานะคะได้ ชิมพิซซ่าแซ่บๆแล้วก็
อ่าพิซซ่า
เพราะว่าเจ้าของก็มักเฮ็ดอาหารพวกอาหารฝรั่ง
เอ่อ
มีสเต็กมีหยังค่ะ
ไปหาฝรั่งเนาะ นี่อยู่นี่สิมีอยู่อาหารอยู่สองอย่าง เนาะ
อ่ามี
มีพิเป็นอัน แนะนำของร้านค้ามีอ่าพิซซ่ากับสเต็ก
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่ากับสเต็กเนาะ
ค่ะ
อ๋อนะครับพาไปเบิ่งกับไปจังไดก็จังได
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอมาโครงการหน่อยเพื่อนแม่
ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
แต่ว่าบ่ปานใด
เย็บอยู่นานสั่นเดียว
เอาเขามาเบิ่งข้างในกันนะเป็นจังไดก่อนนี่
เอาไปลงข้างในพะนะ เอาลากันไปนั่งบ่
อ๋อเอานี่เนาะนี่มองตามนี่นะครับเนาะมา สี่เนาะ
ถ่ายวิดีโอส่ง
โอ
เมนูเมนูเด็ดก็คืออ่าพิซซ่าซีฟู้ดค่ะ
้ ภาษาซีฟู้ดเนาะ
ค่ะ ลูกค้าจะมากินแล้วก็
อ๋อ
ฮาวายเอียนค่ะ
อ๋อมีสองอย่างนะครับเนาะ
มื้อนี้เน้นอาหารสดๆค่ะ
เป็นอาหารสดๆเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ามีบรรยากาศรอบนอกเป็นสิแล้วเข้าไปข้างในนะครับแล้วเข้าไปข้างในจะเป็นโต๊ะเขามีโต๊ะบริการกับท่านตามนี้นะ อ๋อนี่เป็นกล่อง พิซซ่าเนาะ แล้วก็เข้ามานี่นะครับแบบเป็นแบบนานาชาตินะครับแต่มีไทยมีอังกฤษมีอย่างต่างๆตามนี่ก็มีเพราะว่าอาหารพิซซ่าเป็นอาหารฝรั่งเนาะ
ค่ะ
เป็นอาหารฝรั่ง นะครับ นะครับนี่เมนูมีเบื้องตามนี่นะครับเรื่องเมนูเขานะครับเนาะเมนูจากของร้านเป็นตามนี่นะครับเด้อ นะครับ ราคาถูกๆนะครับราคาตั้งแต่ แบบน้อยแบบมินิแบบกลางแบบใหญ่นะครับจนแฮปปี้ ฮาวาย เย็นจังสินะครับราคาใหญ่ก็ร้อยยี่สิบกว่าบาท นะครับราคากลางก็ห้าสิบเก้าบาทนะครับเนาะ อ๋อเนี่ยครับเนาะ ลูกค้าเขาส่วนมากเป็นยังไงเนี่ยลูกค้าเขา
การจะเป็นกลุ่มอ่ะเด็กน้อยนักเรียนนะคะเด็กๆนะคะ
นักหน่อยนักเรียนเขาเนาะ
ค่ะ
โอ้มีนักหน่อยนักเรียนเนาะ
มีมีทุกรุ่นค่ะ
นะ
<laughs> มีทุกรุ่น แต่ว่าส่วนมากจะเป็นลูกค้ากลุ่มเด็ก
โอ้มีลูกค้ากลุ่มเด็กอ่า
แม่นค่ะเลิกโรงเรียนก็จะมานั่งกิน
อัน อ่า
ค่ะ
กินได้ทั้งประถมมัธยมส่วนอันสร้างกลางนี่สร้างรุ่นกลางนี่ สิกินได้ยังคนสว่าละห้าสิบห้าสิบห้าสิบเก้าบาท
สองค่ะ
นะ
สองคนค่ะ
ได้สองคนอิ่มเนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้วครับห้าสิบ สองห้าสิบกว่าบาทนะครับห้าสิบเก้าบาทกินสองคนอิ่มนะครับอันนี้คือเป็นแบบพิซซ่านะครับ เชิญพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อนี่ตามครูแก่แลอีสานพระบะเบิงอ่าพิซซ่าจังสีพี่น้องนะครับมาเลยครับอยู่ที่บ้าน
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
บ้านดงบังบ้านดงบัง
โอ้ยขาพอดี
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าคนสวย
ลูกค้าคนสวยกำลังเข้ามา
ลูกค้าประจำค่ะมีมีทุกระดับเลย
มีทุกระดับเลยค่ะ
เออลูกค้ากำลังเข้ามานะครับน้องลูกค้าประจำลูกค้าคนสวยพร้อมด้วยนี่
จ้าสวยอยู่
อ๋อ หมดจากว่าทั้งพี่สวยมีคนสวยหลายตัวนี้
โอ้ยบ้านบางคนงามหลายหลาย
โอ้แต่ ผมก็จะมาเป็นลูกค้าที่ตัวนี้ไหม
เปิดไว้เปิดไว้เออ
อ่าครับเนาะครับเนาะ
เชิญค่ะ
เอาบานเปิดไปยังไงเปิดยังไงนะเวลาเปิด
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกานะคะจนถึง
ยี่สิบ
ยี่สิบค่ะสองทุ่มค่ะ
อ๋อสองทุ่มนะครับพี่น้องเชิญนะครับเด้อ
รับค่ะทั่วปิดสองทุ่มค่ะ
มากันได้นะครับมาเป็นครูมาครอบครัวมาหรือมาเดียวได้เบิดนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าคนสวยๆทั้งบ้านพี่เพิ่นก็จะมีต้อนรับอยู่หลายมาเบิ่งคนงามนะครับมาเบิ่งในนางงามๆอยู่ตรงบังนะครับเด้อ นะครับมาเบิ่งตามนี้นะครับเนาะ เอาปากทุกท่านนะครับเอาปากกันนะเชิญเชิญกันนะ
มาลอง มาลองชิมเบิ่งนะคะ แล้วก็
อ๋อ
อืมจังไดล่ะฮะ
อืม
เชฟบุ้งเชฟบุ้ง
อ๋อ
มาลองชิมเบิ่งค่ะ
อ๋อ
อยากให้มา ชิมกันเบิ่ง
ลูกค้ามามีโอกาสก็เชิญมาแวะชิม
อ๋อเชิญเชิญพี่น้องบ้านเอาต่างชาติไว้ไหน
แม่แม่ค่ะกับเราบ่เก่ง
เอาเชิญเชิญต่างชาติไว้ไหน ฮะ
เชิญ
ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมนะคะ
เชิญเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าเชิญภาษาอังกฤษเชิญไว้ไหน
ว่าเตรียมกับเอานิดๆน้อย
เขินเขินค่ะเขินค่ะ
อ่าเชิญมาได้บ่เชิญเป็นภาษาอังกฤษแล้วต่างชาติเขาเห็นเชิญมา อ๋อก็มาตามเนี่ยรับเลยทุกชาติทุกเพศทุกวัยผมนะครับเด้อ
แม่นค่ะ
เออเข้ามาเลยครับมาเลยเข้ามาที่บ้าน
แม่ค่ะว่ามีเบียร์ของปานนี่
ผมก็ อืม
สิบอกภาษาอังกฤษบ่เป็นเนี่ยค่ะ
อืม
ต้องกินเบียร์ก็มานะคะ
อ่า
บิ้วบิ้วอารมณ์กันนะคะยังสิบอก
บ่ที่นี่ขายมีขายเบียร์ขายหยังพร้อมบ่
เอามีค่ะในอนาคต
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ทันมีเนาะ
ไม่มีพอเอ่อไม่ไม่ยังไม่ทำค่ะ
โอ้ เราก็อยู่ข้างๆกับสามารถที่จะ
แมนค่ะสามารถเอามาดื่มได้ด้วยค่ะ
บริการ เอาสามารถเข้ามาดื่มได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อเข้ามา
ใช่ อยากมีหมูค่ะเฮ็ดเฮ็ดขึ้นกับอยากมีหมู
บรรยากาศ อ่าเฮ็ดกันมาอยู่ข้างในเนี่ยก็หนาวได้พร้อมนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นหนาวร้อนมันก็มีเย็นนะครับเนาะมันมีแอร์ ครับถ้าหนาวก็เขาก็เปิดแอร์เลยนี่ลมก็บ่เกิดควันเข้ามา เอาเบิ่งเข้ามาตามนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อครับฝากทุกคนนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆของบ้านขอบคุณครับผมขอบคุณครับเอาเชิญครับไปเยี่ยมไปยามกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แม่เพิ่นไปไหนแม่สิสั่ง